กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวนามว่าเดือน เป็นลูกชาวนา อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีนามว่าโชค ได้ขี่ม้ามาเที่ยวเล่นนอกเมือง ด้วยที่อากาศร้อนจึงลงไปเล่นน้ำในสระใกล้บริเวณนั้น ขณะที่ชายหนุ่มไม่สามารถพยุงตัวในน้ำได้ จึงตะโกนร้องให้คนช่วยเหลือ โชคดีที่เดือนมาเก็บดอกบัวอยู่ใกล้บริเวณนั้น หญิงสาวได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ก็เห็นว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำ จึงได้กระโดดลงไปช่วย ด้วยเหตุนี้โชคจึงรู้จักกับเดือน และรู้สึกประทับใจในตัวหญิงสาว และอยากทำความรู้จัก และสานสัมพันธ์กับเธอ เพราะนอกจากมีใบหน้าที่สวยงามแล้ว ยังมีจิตใจที่งดงาม ชายหนุ่มจึงหาโอกาสใกล้ชิด ไปรออยู่ที่ริมสระทุกวัน ยิ่งได้พูดคุยกัน ทั้งสองก็มีความรู้สึกดีให้แก่กัน และตัดสินใจไปสู่ขอเดือนแต่งงาน ตาชัยบิดาของเดือนนั้น เห็นว่าตอนนี้อายุของบุตรสาวก็ถึงเวลาที่จะออกเรือนแล้ว จึงยินยอมให้แต่งงาน เมื่อเดือนได้มาอยู่ที่บ้านท่านเศรษฐี โชคสามีก็ปฏิบัติดูแลเธอเป็นอย่างดี เดือนจึงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย นอกจากนี้นางเดือนมักจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับครอบครัวที่อยู่ต่างเมืองเป็นประจำ อยู่มาไม่นาน เธอก็ได้ตั้งครรภ์ โชคด้วยที่เป็นพ่อค้า บางครั้งไม่ค่อยมีเวลาดูแลภรรยา จึงได้ฝากให้แม่เลี้ยงช่วยดูแลแทน แม่เลี้ยงของโชคชื่อว่าราตรี อายุห่างจากเขาไม่มาก ด้วยบิดาของโชคนั้นเห็นว่าราตรีอายุน้อย แต่ว่าเป็นคนฉลาด จึงได้แต่งเข้ามาเป็นเมียอีกคน แต่พอแต่งได้ไม่นาน บิดาของโชคก็มาเสียชีวิตด้วยโรคประหลาด ก่อนตายได้สั่งให้บุตรชายดูแลแม่เลี้ยงเป็นอย่างดี โชคก็รับปาก และแม่เลี้ยงก็ทำหน้าที่ได้ดีเสมอมา เธอก็ตั้งใจดูแลภรรยาโชคเป็นอย่างดีเช่นกัน วันหนึ่งขณะที่เดือนออกไปเดินเล่นที่ริมน้ำ นางได้เห็นนกพิราบตัวหนึ่งเหมือนกำลังจะตาย ซึ่งมันเองก็มีลูกน้อยสองตัว หญิงสาวสงสาร เพราะตนเองก็กำลังจะมีบุตร จึงได้เก็บเอานกพิราบใส่ในตะกร้า พร้อมกับลูกน้อยของมันนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน แม่เลี้ยงราตรีเห็นดังนั้นก็ได้ห้ามปราม เพราะกลัวว่าเจ้านกนั้นจะเอาเชื้อโรคไม่ดีมาสู่เดือนกับเด็กในครรภ์ เดือนก็ได้บอกไปว่าตนเองเป็นชาวบ้านมาก่อน ร่างกายแข็งแรงดี จากนั้นก็ได้สั่งให้ข้ารับใช้ไปตามหาหมอมารักษานกพิราบจนหายดี อยู่มาวันหนึ่งเดือนก็ได้ฝันว่าเกิดขึ้นลูกใหญ่ในมหาสมุทร ผู้คนต่างเอาชีวิตไม่รอด เมื่อตื่นขึ้นมาเธอก็ไม่สบายใจ จึงได้ปรึกษาเรื่องนี้ให้กับแม่เลี้ยงฟัง นางราตรีก็ได้กล่าวปลอบใจและให้คนไปสืบถามเกี่ยวกับข่าวคราวของโชค ข้าทาสก็ได้นำความมาเล่าให้ฟังว่าได้เกิดเหตุเรืออับปางจริงเพราะมีคลื่นลูกใหญ่ซัดเรือจนแตก ทำให้โชคนั้นเอาชีวิตไปทิ้งที่กลางทะเล เดือนได้ฟังดังนั้นก็โศกเศร้าเสียใจคิดถึงสามีด้วยที่กลัวว่าแม่เลี้ยงจะเป็นห่วงตนจึงไม่ได้ระบายความกังวลออกไป นางเดือนจึงได้ระบายกับเจ้านกพิราบแทนเนื่องจากเห็นว่ามันเป็นสัตว์อีกทั้งในทุกเช้าเจ้านกพิราบมักจะมาเกาะที่ขอบหน้าต่างมองหาเดือนเป็นประจำ และทุกวันตอนเย็นมันมักจะคาบดอกหญ้ามาให้หญิงสาวเพื่อเป็นการปลอบใจ กลางดึกคืนนั้นด้วยความกังวลเดือนนอนไม่หลับจึงได้เดินออกมาเล่นนอกเรือนเขาได้เห็นชายคนหนึ่งใส่ชุดดำท่าทางลับๆล่อๆปีนทางหน้าต่างไปที่ห้องแม่เลี้ยง ด้วยความเป็นห่วงนางจึงรีบเดินไปห้องแม่เลี้ยงขณะที่เดินเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน เดือนได้ยินเสียงพูดคุยระหว่างชายแปลกหน้ากับแม่เลี้ยงว่าพวกเขาคิดแผนร้ายจะจัดการเธอกับลูกในครรภ์ โดยนำลูกของหญิงสาวไปทิ้งแล้วเอางูมาแทนที่เพื่อให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเดือนนั้นเป็นตัวกาลกินี เดือนได้ฟังก็ตกใจเพราะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันใกล้คลอดแล้วและหนีออกจากบ้านในคืนนั้นเพราะคิดไปว่าอย่างไรเสียแล้วสามีของตนก็ได้ตายจากไป จึงไม่คิดที่จะอยู่บ้านหลังนี้อีกด้วยที่บ้านท่านเศรษฐีกับบ้านเกิดของเดือนนั้นระยะทางค่อนข้างไกลกัน นางเดือนก็ได้ว่าจ้างเรือลำหนึ่งเดินทางกลับมา เมื่อถึงบ้านเกิดก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน บ้านพ่อแม่ตนนั้นได้เกิดฟ้าผ่าทำให้บ้านไหม้ทั้งหลังหญิงสาวได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ และขณะนั้นเดือนก็ได้เกิดปวดท้องคลอดลูกกระทันหันโชคดีเด็กคลอดออกมาง่ายไม่ทรมานมากด้วยกลัวว่าแม่เลี้ยงจะส่งคนมาจัดการเธอที่บ้านเกิดจึงได้ตัดสินใจพาลูกน้อยล่องเรือไปอยู่อีกแคว้นหนึ่งและมีเจ้านกพิราบสามแม่ลูกบินติดตามเธอมาด้วย พวกมันได้คาบสร้อยมณีที่อยู่ในห้องของเดือนมาให้ ซึ่งสร้อยเส้นนี้สามีเดือนได้ให้ไว้ก่อนออกเดินทางไปค้าขายเป็นของขวัญมอบให้กับบุตรขณะที่อยู่แคว้นใหม่เธอก็ได้เอาของมีค่าบางส่วนไปขายเพื่อจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองแห่งนี้อาศัยอยู่กับลูกน้อยตามลำพัง แต่ด้วยที่เธอต้องเลี้ยงบุตรที่อายุไม่ถึงเดือนจึงไม่ค่อยสะดวกไปหางานในใจก็รู้สึกโทษตัวเองที่รีบมากจนหยิบเอาของมีค่ามาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็ไม่ย่อท้อจึงคิดถักกระเป๋าผ้าขายในช่วงที่เลี้ยงบุตรอยู่บ้าน กระเป๋าผ้าของเดือนนั้นแตกต่างออกไปจากกระเป๋าผ้าที่ขายทั่วไป เธอได้ทำให้กระเป๋ามีช่องเล็กๆเก็บของได้มากด้วยเหตุนี้จึงขายดี แต่น่าเสียดายที่กระเป๋าของเธอไม่เพียงพอต่อความต้องการ เพราะนางต้องเลี้ยงบุตรไปด้วยจึงทำไม่ทันต่อความต้องการของคนมาซื้อ อีกทั้งยังโดนคนอื่นชิงตัดหน้าทำเลียนแบบในจำนวนที่มากกว่าเดือนจึงขายต่อไปไม่ค่อยดีแล้ว ขณะที่เธอนั่งคิดว่าจะทำอะไรอยู่นั้นนกพิราบก็ได้คาบบางสิ่งบางอย่างมาให้ดู แต่ครั้งนี้ต่างออกไปไม่ใช่ดอกไม้เหมือนเช่นเคย หญิงสาวก็ได้เก็บไว้ในถุงผ้า อยู่มาวันหนึ่งขณะที่เล่นกระบุตรอยู่นั้นเด็กน้อยก็ได้ฉี่ราดกระเป๋าผ้าทันใดนั้นเมล็ดพืชที่อยู่ในกระเป๋าก็ค่อยๆงอกออกมาแตกรากแตกยอดจนเป็นต้นไม้ใหญ่ผุดขึ้นกลางบ้านเดือนตกใจมากเพราะไม่เคยเห็นอะไรที่อัศจรรย์เช่นนี้มาก่อน ว่าแล้วเจ้านกพิราบก็บินมาเกาะที่ต้นไม้ใหญ่ ด้วยเหตุนี้หญิงสาวจึงคิดออกว่าที่แท้เมล็ดพืชที่เจ้านกพิราบให้ก็คือเมล็ดพืชวิเศษนั่นเอง ว่าแล้วนางก็รีบยกไม้ยกมือขอพรไปว่า ต้นไม้วิเศษจ๋าขอให้ฉันกับลูกร่ำรวยด้วยนะจ๊ะ ด้วยเหตุนี้ทำให้เดือนคิดว่าไม่ต้องทำงานอันใดอีกเอาแต่กินและนอนอยู่บ้านปัจจัยที่มีก็ค่อยๆหมดลงและไม่มีวี่แววว่าต้นไม้วิเศษจะบันดาลให้เธอสำเร็จร่ำรวยสมปรารถนา และเป็นอย่างนี้อยู่หลายเดือน นางเดือนจะคิดไปว่าต้นไม้นี้ไม่ได้มีพรวิเศษแต่อย่างใด เป็นแค่ต้นไม้ประหลาดที่โตเร็วผิดปกติมากกว่าต้นไม้ชนิดอื่นเท่านั้นเอง ว่าแล้วนางก็คิดวิธีใหม่ นางคิดอยู่นานและสุดท้ายก็คิดว่าจะตัดต้นไม้ไปทำฟืนเพราะมันมีขนาดใหญ่มากและเกิดที่กลางบ้าน ว่าแล้วก็รีบเข้าครัวหยิบเอาขวานแต่พอฟันเข้าไปปรากฏว่าขวานที่เป็นเหล็กนั้นบิดไม่เหลือ เดือนจึงรำพึงว่า โอ๊ยนี่มันอะไรกันไม่ใช่ต้นไม้วิเศษขอพรก็ไม่ได้ให้ตัดก็ไม่ได้จะทำอย่างไรดีล่ะเจ้าต้นไม้ประหลาด เดือนกุ้มใจมากเพราะจะตัดไปขายก็ไม่สำเร็จจึงปล่อยไว้อย่างนั้นและได้คิดหารายได้โดยการขายขนมหวานนางพยายามคิดสูตรขนมอยู่นานจนเป็นที่พอใจ จากนั้นก็ได้เอามาให้เด็กๆในหมู่บ้านได้ลิ้มลอง เด็กทุกคนติดใจจึงพากันมาอุดหนุนซื้อขนม แต่ด้วยขนมที่ทำนั้นมีรสหวานมาจากน้ำผึ้ง บางวันถ้ามีน้ำผึ้งก็ขายได้ถ้าไม่มีก็ขายไม่ได้จึงได้แค่เงินมาพอประทังชีวิตแต่ก็ไม่เหลือเก็บ เธอก็ได้แต่ประหยัดอดออมและพยายามดิ้นรนสู้ต่อไป และในทุกวันเจ้านกพิราบก็บินมาหา และคาบเอาดอกไม้มาให้กำลังใจอีกเช่นเคย อยู่มาอย่างนี้จนกระทั่งหลายเดือนหลายปีผ่านไป บุตรของนางเดือนอายุได้เจ็ดขวบ และนางตั้งชื่อว่าดาว ดาวเป็นเด็กน้อยที่ชอบกินขนมหวานมาก แต่ด้วยที่เดือนนั้นต้องทำไว้ขายเพื่อหาเงิน จึงให้ลูกสาวกินแบบจำกัด แต่โชคดีที่ดาวเป็นเด็กรู้ความก็ไม่งอแง ขยันทำงานช่วยแม่ทำขนม วันหนึ่งขณะเดือนกับบุตรสาวนำขนมไปขายที่ตลาด ได้เดินผ่านร้านผลไม้ ดาวอยากกินมะม่วง แต่เมื่อถามราคากับพ่อค้า ผลไม้ก็ราคาสูง เพราะว่าสภาพอากาศในเมืองนั้นค่อนข้างแห้งแล้ง ฝนตกน้อย คนที่ได้กินผลไม้ ส่วนใหญ่มาจากคนที่มีฐานะร่ำรวย แต่ด้วยกลิ่นหอมของมัน ทำให้เด็กน้อยต้องหยุดชะเง้อมองทุกวัน และดมกลิ่นอยู่นาน ประหนึ่งว่า ดมแล้วเหมือนกินเข้าไปซะอย่างนั้น เดือนทั้งเอ็นดูและสงสารบุตรสาว แต่ด้วยปัจจัยมีน้อย จึงได้แต่ตัดใจ ลากบุตรสาวกลับบ้าน เด็กหญิงดาวก็เอาแต่คิดถึงลูกมะม่วงอยู่ในตลาด เด็กน้อยนั่งพิงต้นไม้ที่เกิดอยู่กลางบ้าน แล้วบ่นไปว่า อยากกินมะม่วงจัง ถ้าต้นไม้นี้เสกมะม่วงได้ก็คงจะดีไม่น้อย พูดจบต้นไม้ก็สั่นไหวเล็กน้อย และมันก็ได้ออกดอกออกผล เป็นมะม่วงเต็มต้น เด็กน้อยดีใจ รีบเรียกแม่มาดู เดือนเองก็ประหลาดใจไม่ต่างกัน เมื่อได้สอบถามก็รู้ว่า ต้นไม้นี้สามารถเรียกผลไม้ตามที่ต้องการได้ ว่าแล้วดาวก็รีบปีนต้นไม้ เก็บผลมะม่วงมากินจนอิ่ม และนางเดือนก็เก็บไปขายที่ตลาดได้เงินมามากมาย วันต่อมาเดือนก็ได้พูดกับต้นไม้ว่า ข้าอยากกินมะปราง ถ้าต้นไม้ออกผลเป็นมะปรางก็คงจะดี เดือนมองดูอยู่นาน แต่ทว่ามันไม่ออกดอกออกผล จึงได้บอกให้บุตรสาวเป็นคนขอพร เด็กน้อยก็ทำตามที่แม่บอก ว่าแล้วต้นไม้ก็สั่นไหวเล็กน้อย แล้วออกดอกออกผลเป็นมะปราง แล้วเดือนก็เอาของไปขายอีกเช่นเคย ด้วยเหตุนี้ทำให้เหล่าพ่อค้าต่างพากันมาซื้อผลไม้กับหญิงสาว แม้แต่ท่านเจ้าเมืองก็เช่นกัน เพราะรสชาติผลไม้ของเดือนนั้น ช่างหอมหวานหายากกว่าที่เคยลิ้มลองในพระราชวังเสียอีก บรรดาเหล่าพ่อค้าต่างอยากรู้ที่มาของผลไม้ เดือนก็ได้เล่าถึงต้นไม้วิเศษที่ผุดขึ้นมากลางบ้าน ท่านเจ้าเมืองได้ฟังก็อยากเห็นเป็นบุญตาจึงไปดูด้วยตนเอง เมื่อเห็นว่าเป็นจริงก็ได้แต่งตั้งเดือนนั้นเป็นเศรษฐีผลไม้ประจำเมือง เมื่อฐานะเดือนร่ำรวยขึ้นก็คิดแจกจ่ายผลไม้ให้กับชาวบ้านที่ยากจนเพราะตนก็เคยลำบากมาก่อน และด้วยความดีของเดือนนั้นทำให้ผู้คนต่างเล่าลือกันว่าเธอนั้นเป็นเทพธิดาผลไม้มาช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยาก ส่วนแคว้นอื่นๆเมื่อได้ยินกิตติศัพท์ก็อยากมาเห็นกับตาเช่นกันจึงเดินทางมาดูและต่างพากันพูดปากต่อปากว่าเดือนนั้นคือเทพธิดาผลไม้ของจริง ด้วยเหตุนี้ผู้คนมากมายรวมถึงท่านเจ้าเมืองต่างให้ความเคารพและให้เกียรติต่อนางเดือนกับบุตรสาวมาก และเรื่องนี้ก็รู้ไปถึงหูนางราตรีแม่เลี้ยงเก่าว่าเดือนยังไม่ตาย นางอิจฉาที่เดือนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยสุขสบายดีกว่าตนจึงได้สั่งให้ข้าทาสสองคนไปตัดต้นไม้วิเศษแต่ทว่าคนที่ไปตัดต้นไม้ไม่มีใครกลับมาแม้แต่คนเดียว แม่เลี้ยงราตรีด้วยที่ตอนนี้ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะชู้ใหม่ของนางเป็นคนบ้าพนันผลาญทรัพย์สินไม่เหลือ ด้วยความอิจฉานางจึงคิดไปตัดต้นไม้ด้วยตัวเองนางราตรีก็แกล้งมาเยี่ยมเยียนนางเดือนด้วยความเป็นห่วง นางเดือนรู้ว่านางราตรีเป็นคนไม่ดีมีแผนชั่วในใจ เมื่อรู้ทันจึงแซงบอกให้นางราตรีพักอยู่ที่บ้านได้ พอถึงกลางดึกนางราตรีก็เอาขวานมาตัดที่ต้นไม้วิเศษ แต่พอขวานโดนต้นไม้ร่างของนางก็ค่อยๆกลายเป็นนกพิราบ ส่วนเจ้านกพิราบก็ได้กลายร่างมาเป็นคนรวมถึงลูกของมันด้วย นกพิราบที่ได้กลายร่างมาเป็นคนก็ได้เล่าให้เดือนฟังว่า ต้นไม้วิเศษเป็นทั้งของดีและมีอาถรรพ์ ผู้ใดก็ตามที่คิดไม่ดีมีอาฆาตมาทำลายต้นไม้หรือมีความโลภจะโดนสาปให้กลายเป็นนกพิราบเฝ้าต้นไม้ต้นนี้และจะหายจากคำสาปได้ก็ต่อเมื่อสามารถนำเมล็ดพืชของต้นไม้วิเศษที่พันปีจะมีเมล็ดหนึ่งเกิดขึ้นมานำมาให้บุคคลที่คู่ควรจิตใจบริสุทธิ์มันถึงจะงอกได้ และคนผู้นั้นคือเจ้าของตัวจริงส่วนตนที่หายจากคำสาปได้เพราะมีคนทำหน้าที่แทนตนกับลูกแล้ว นั่นก็คือนางราตรีกับข้าทาสสองคน หลังจากนั้นเป็นต้นมา นางเดือนกับบุตรสาวมักจะนำผลไม้ในต้นไม้วิเศษไปบริจาคให้กับผู้คนยากจนอยู่เสมอๆและพวกเขาก็มีความสุขในการให้ แต่ต้นไม้วิเศษยังคงมีอาถรรพ์รอคนโลภที่จะโดนสาปคนต่อไป